Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ เราเริ่มต้นชั่วโมงกับน้องอิงนะคะชอบอยู่คนเดียวนะคะแล้วก็เห็นข้อความที่ทางค่ายเขาโพสต์มานะคะก็แสดงความเป็นห่วงเลยเพราะว่าน้องไม่สบายจะต้องของดงานไปก่อนมีอาการปวดหัวมากเลยเพราะฉะนั้นอ่ะส่งกำลังใจไปให้นะคะกับ น้องอิงนะคะก็เพราะว่าเราก็เปิดเพลงน้องแบบ เกือบทุกวันทุกวันนะเพราะเวลาเราเห็นใครไม่สบายคุณผู้ฟังเราก็อยากให้หายเร็วๆนะคะมันไม่มีใครชอบอยู่แล้วและยิ่งคนที่แบบปวดหัวนะเขาบอกเลยว่า ทรงตัวไม่ได้นี่มันเป็นเรื่องที่เซ็งมากเพราะฉะนั้นขอให้คุณแข็งแรงนะคะแล้วต่อกันที่น่ารักชิบปุ๋งจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ชอบปะเนี่ยแล้วปิดท้ายที่ Happy Anniversary นะคะคุณผู้ฟังคะถ้าอ้อมถามว่าคำว่าศัลยกรรมความงามในความหมายที่คุณผู้ฟังเข้าใจมันคืออะไร ถ้าพูดลอยๆมาว่าเฮ้ยศัลยกรรมความงามอ่ะมันคืออะไรนะ คุณผู้ฟังจะเข้าใจว่ามันคืออะไรอ้อมอยากรู้อะเพราะจริงๆ บางอย่างเราก็ไม่รู้ไปทุกเรื่องหรอกคุณผู้ฟังถูกปะล่ะเอาความเข้าใจพื้นฐานไม่ได้มาจากการค้นคว้าก่อนนะเอาความเข้าใจพื้นฐานส่วนคำถามวันนี้มีคุณผู้ฟังถามมาได้ น่าสนใจอยู่นะคะแต่ข้อความมันหายไปแล้วอยู่ๆแอปพลิเคชัน A-Time ของอ้อมข้อความมันแฮงก์อ่านข้อความหายไปเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนเกี่ยวกับเรื่องของมิตรภาพบางอย่างนะคะมันมีอยู่ว่า คุณอ้อมครับรบกวนถามหน่อยครับเพื่อนสนิทกันมากตั้งแต่เรียนทำเรื่องราวต่างๆมาด้วยกันเยอะเลยรู้จักนิสัยใจคออย่างดีแต่พักหลังเนี่ยเพื่อนเริ่มทำเรื่องเรื่องนึงที่เมื่อก่อนเราก็เฉยๆรับได้มันเป็นคนแบบนั้นพอมาวันหนึ่งเรื่องแบบเดิมที่มันเคยทำแล้วเรารับได้มันรับไม่ได้แล้วกับสิ่งนั้นเราผิดปกติไหมแล้วเราจะไปต่อยังไงถ้าบอกคงทะเลาะ เพราะมันทำเหมือนเดิมแต่ที่เปลี่ยนคือเราควรไปยังไงต่อ มันเป็นคำถามที่น่าสนใจนะคะคุณผู้ฟัง คือหนึ่งอ้อมไม่รู้เลยว่าไอ้คำว่าเรื่องไม่ดีของคุณผู้ฟังในยะอันนี้เนี่ย เรื่องไม่ดีในที่นี้มันเป็นเรื่องผิดกฎหมาย ผิดศีลธรรมหรือว่าเป็นแค่นิสัยทั่วๆไปซึ่งถ้าเป็นนิสัยทั่วๆไปมันส่งผลกระทบกับเรากับคนรอบข้างหรือเปล่ามันนำพามาซึ่งความเสียหายใดๆหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องแยกทีละเรื่องนะคะคุณผู้ฟังและอีกอย่างหนึ่ง เอาว่าการเป็นเพื่อนเป็นมิตรกัลยาณมิตรมันก็เตือนได้ แต่เพียงแต่รูปแบบของการเตือนต้องถามตัวเองว่าเตือนหรือตำหนิ นะคะ เตือนหรือตำหนิ เพราะว่า เตือนเนี่ยมันจะมีความปรารถนาดี แต่ถ้าตำหนิเนี่ยมันจะมีความจงฟังฉันอยู่ลึกๆว่า มาฟังฉันสิ จงทำอย่างนี้เพราะฉะนั้นอ้อมไม่แน่ใจว่าโจทย์ของคุณผู้ฟังอ่ะมันไม่ดีอย่างไร แต่มันทำให้เห็นอยู่ความจริงอะนะคะว่าไม่มีใครเหมือนเดิมนะคุณผู้ฟังกระทั่งคนเป็นแฟนกันวันที่เราดีต่อกัน เราอาจจะดีต่อกันเพราะเรารักเขาก็ได้หรือใครสักคนหนึ่งที่มาชอบเราตอนแรก ก็ทำดีกับเราเพราะต้องการให้เราดีกลับ เมื่อเราไม่ดีกลับหรือไม่เป็นดั่งใจเขาจึงหยุดทำดีกับเราเพราะเขาหวังว่าการที่เขาทำเราจะเห็นแล้วหันไปดี แบบที่เขาต้องการ ถ้าเราไม่ดีแบบที่เขาต้องการ เขาก็จะถอยหลังกรูด เพราะว่าเขาหวัง แสดงว่าความดีนั้นของเขาเขาก็ไม่ได้ผิดที่ทำแล้วหวัง ถูกไหมคะ มันก็หลายแบบ เพราะฉะนั้น มันก็ต้องค่อยๆคิดนะคุณผู้ฟัง อันนี้ก็ยกตัวอย่างคร่าวๆลองเอาไปประกอบการจะตัดสินใจที่จะ ทำอะไรค่อยๆคิดช้าๆก็ได้นะคะ ส่วนเรื่องนี้คิดให้เร็วก็จะดีนะคะคุณผู้ฟัง เดี๋ยวเงื่อนไขที่มันเป็นไปตามธนาคารกำหนดมันอาจจะมีการเขาเรียกว่านะเสียโอกาสได้ค่ะคุณผู้ฟังเรื่องของดอกเบี้ยไงคะธนาคารออมสินค่ะออกโปรโมชั่นฉลองรับปีใหม่ เลือกฝากได้ตามใจคุณกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 9 เดือน อัตราดอกเบี้ยสูง 0.90% ต่อปี เทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.05% ต่อปี หรือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 15 เดือน อัตราดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดสูงสุด 4.99% ต่อปี เฉลี่ยร้อยละ 1.25% ต่อปี เทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.47% ต่อปี ขอย้ำนะคะว่าฝากแล้วได้ดอกเบี้ยเต็มๆ ไม่เสียภาษี เริ่มต้นปีใหม่ด้วยการออมกันได้แล้วค่ะ ฝากได้เลยที่ธนาคารออมสินทุกสาขา ตั้งแต่วันที่ 2 ที่ผ่านมาไปจนถึง 31 มกราคม เดือนนี้นะคะ ปีนี้ หรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดไว้ภายหลัง เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะคะ แล้วฝากเอาไว้นิดนึงนะคะคุณผู้ฟังสำหรับ Beach Boys and Girl Music Fest ย่อมบอกคุณผู้ฟังว่าพรุ่งนี้นะ ราคาเนี่ยคือ 950 บาท จะเป็น Early Bird พิเศษจากปกติที่ 1,500 แล้วเราจำกัดจำนวนนะคะคุณผู้ฟังมันจะเริ่มตั้งแต่ 9 โมงจำกัดจำนวนในที่นี้หมายถึงเราจะมีแค่1,000 ใบเท่านั้น และในการซื้อ 1 ครั้ง เราจำกัดการซื้อไม่เกิน 10 ใบค่ะอ่ะ เนี่ยบอกข่าวกันไว้สักนิดหนึ่งเผื่อพรุ่งนี้จะได้รีบกดไปจ้ะ
พุทโธพุท